ละเพนเฮ้ยละเพนล,ละเพนพรุ่งนี้ดาวจะเขียนมาติดอีกแกนี่หาเรื่องไอ้พวกฉันไม่เว้นแต่ละวันเลยนะนังเด็กดื้อด้านอย่างเองเ่ะต้องโดนสั่งสอนซะบ้างข้าจะเสกน้งควายเข้าท้องเองหมอผ่าไม่ได้มีวิชาอาคมจริงส่วนพิธีกรรมต่างๆที่ทําขึ้นมามันก็หลอกลวงชาวบ้านเท่านั้นเอ็งอยากลองดีกับหมอผ่านหรือไงวะนังดาวยายทองใบเคยกินยาของหมอผ่านแล้วปวดท้องเกือบตาย ยังมีชาวบ้านอีกตั้งหลายคนที่กินยาของหมอผาดแล้วอาการแย่ลงแต่ว่านัเพนให้เงินปิดปากฉันไม่เคยทําแบบนั้นจริงๆเลยนะหมอผาดไม่ใช่หมอเทวดาแต่หมอผ่าดเป็นพวกต้มตุ๋นต่้งหากพวกปาวเลยนะนังดาวถ้าแกไม่หุบป,ปากดีๆนะนะจะตบแกให้หน้าบวมเลย ถ้าไม่เราเสียลูกค้าเนี่ยคืนปล่อยมาประจานบ่อยๆสํานักข่ามันจะต้องเสียชื่อถ้าจะต้องประกาศสักได้ทุกคนเห็นว่าหมอผาทแทงหมู่บ้านลานไซเป็นหมอเทวดาที่มีคาถาอาคมแล้วหมอผาจะทายังไงจ๊ะลูกนี้ข้าจะทําพิธีปัดเป่าเสน่ห์จันไรที่ศาลเจ้าพ่อหัวไซมานี้เลยนางดาวมา เฮ้หนีห <rôle>: น <orph> ีเอาขอเข้ามาของพ่อเดี๋ยวนี้ข้าจะทําพิธีไล่เสด็จจันไรไปออกจาะตัวเองก่อนที่จะมีคนในหมู่บ้านตายโดยเฉพาะตาเขาเองที่ป่วยอยู่อ่ะไหวข้าขอเข้ามาข้าซะอาจะเริ่มทําพิธีเอาขอเข้าเดี๋ยวไี่ร็ว น้าดาวหวานดาวโอ้ยดูสิไม่เจอนานดาวตัวโตขนาดนี้จะสูงเท่านาแล้วเนี่ยดาวคิดถึงน้าดาวหวานมากเลยจ้ะน้าไม่ยอมให้ดาวไปหาที่กรุงเทพได้แต่คุยกันน้างานยุ่งน่ะขอโทษนะที่น้าไม่ได้กลับมาหาดาวเลยน้าอย่าทิ้งดาวไปไหนอีกนะจ๊ะ นางดาวันไม่เจอกันสิบกว่าปีเนี่ยแกยังเซเอเหมือนเดิมเลยนะนั่นสินนะนึกว่าไปได้ดิบได้ดีเป็นคุณนายเงินล้านที่กรุงเทพ <c oughs> แล้วนั่นอาศายัายรถใครมาล่ะรถเพื่อนฉนันน่ะแสงล่าไม่เจอกันนานเนี่ยแกก็ยังเลวเหมือนเดิมเลยนะมาถึงก็วอเลยนะแก เดี๋ยวก็ตบให้หน้าแหกหรอกใครแหกใครเดี๋ยวก็รู้ไอหมอผ่ดแกใส่ลายแม่ฉันว่าแม่ฉันโดนผีปอบเข้าสิจนแม่ฉันต้องฆ่าตัวตายเฮ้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 ยยาระวังยเฮ้ยญแล้วนี่คือสิ่งที่แกทำกับฉัน ตบสั่งสอนให้หายแค้นมวัน,วนอาขอเถอะเลอกแล้วต่อการแค่นี้เถอะฉันเห็นแกนอาผู้ใหญ่หรอกหรือปะ